เดิน เดิน และเดิน ไม่ถึงร้านสักที เป็นร้านอาหารไทยเล็กๆ ที่แฟนหนูอยากกินมาก เสิร์ฟเมนูอาหารไทยพื้นบ้านที่หาทานยากกับร้านนี้เลยครับ ฟุ้งทองหล่อ เปิดสำหรับเริ่มต้นสำหรับ สอง คนอาหาร แปด จาน ในราคา สี่พันหนึ่งร้อยสิบสี่ บาท จัดมาจานแรกเผือกไข่เค็มทอดซอสคลองแคลงลูกเล็กพอดีคำทอดมากรอบตัวซอสหอมหวาน ชอบที่มีไข่แดงข้างใน และไส้ถั่วแน่นๆ จานนี้ดีหนูชอบตำกะปิผลไม้ สดชื่น จัดจ้านชุ่มฉ่ำเปรี้ยวหวานเผ็ดลงตัว หอมกะปิในทุกคำน้ำพริกมะขามอ่อนอ่องปูนา เสิร์ฟมาพร้อมผักสดหลากชนิดน้ำพริกเผ็ดเค็มมันๆเข้ากันได้ดีกับอ่องปูปลาเกล็ดฟูจานเนี้ยทีเด็ดที่หลายคนยกนิ้วให้นุมาเพราะเมนูนี้ตัวปลาบู่ส่งตรงจากจังหวัดพิจิตรทอดมาอย่างกรอบเกล็ดฟูสมชื่อเนื้อปลาอย่างสดจะกินคู่กับซอสน้ำปลาหรือเติมซีฟู้ดหน่อยก็อร่อยละหมูกะปิคาราเมลนำหมูสามชั้นไปหั่นบางๆและทอดกรอบกับซอสกะปิที่เคี่ยวจนเป็นคาราเมลรสชาติดีเข้มข้นและเคี้ยวอย่างมันต้มกะทิเนื้อเค็มกรอบใส่ปลาทูชิ้นใหญ่หน่อไม้สดตะลิงปิงเปรี้ยวๆแล้ว top มาด้วยเนื้อเค็มกรอบที่ด้านบนเข้มข้นรสชาติดีถือเป็นครั้งแรกของนุกับเมนูนี้ผัดคะน้าต้นหมูคั่วปลาเค็มคะน้ากรอบผัดมาดีได้ความเค็มเค็มกรอบๆจากหมูและปลาเค็มที่โรยอยู่ด้านบนแนะนำให้กินพร้อมข้าวสวยปิดท้ายด้วยไอศครีมกล้วยไข่ข้าวเม่า top ด้วยกะทิทอดเป็นเมนู homemade ของทางร้านอร่อยหอมหวานได้หลาย texture ใครที่ชอบอาหารไทยโบราณรสชาติดีหาทานยากแวะมาลองร้านนี้เลยครับตัวร้านอยู่ในซอยทองหล่อสิบเก้าเปิดทุกวัน สิบโมงครึ่งถึงสองทุ่มหยุดทุกวันอังคารต้อง booking ล่วงหน้าเท่านั้นวันนี้นุชเพจใช้แต่เงินต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ